ป้าชุดใหม่ อืม แม่แบวมากลูก นี่หมุนหมุนหมุน
ไม่
น่ารักแง่พี่น้อง น่ารักมาก ไม่อยู่ไหน ไม่ไม่ไม่รีบไปเอาไม้ก่อน พี่หลาตาหาแห้งค่ะ ตาชุดใหม่ เจ๊กบออกลงแล้วนะคะ นี่ เจ๊กบค่ะพี่น้อง แม่นหัวหน้าอยู่ตี แม่นหัวหน้าคอยอยู่ตีเนี่ย
งานตัว
ตีหัวหน้าหรือเจ๊กบเนี่ย
อันเรียกกบก็ได้หัวหน้าก็ได้ สังคมตัวมือนี่มันอยู่ยากนะท้อต้องเป็นทุกอย่างใด ถ้าเจียมือหนึ่งตลกต้าเบิดทีมใหญ่เดียดยังไง
พ่อพ่อ พ่อเบิ้ง
ลูกไฟบ่บุ
บอหัวหน้าหรือเจ๊กบกันแน่นี่ เบิ้ง นี่หัวหน้า พ่อวัน หัวหน้า พ่อวันหัวหน้านี่หัวหน้า
คุณลูกลูกที่ญี่ปุ่นอันนี้ของปลอม
อันนี้ของปลอมค่ะ เจ๊กบค่ะ
เจ๊กบ
เออ เจ๊กบค่ะ เจ๊กบออกโรงแล้วนะคะ จักหัวหน้าหรือจักเจ๊กบ
เกี้ยง
เออคนละแยกแยกบ่ออกเอ้ยอย่าอะ
ใหญ่ว่าสั่น
มาซีมาซีจะไปซื้อ
<laughs> เออเออเอา ไปปัดนี้ ไป เออไป ไป ไปฮอดฮอดห่านบ่นอมื้อนี้ฮอดห่านบ่นอ ไป เออไป
ผู้ใดเห็นขี่จักรยานสักกันไหมคะเท่า
เต้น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  แต่ย่างกับว่าเที่ยงอยู่ อันนี้มาขี่รถแหม่โอ้ย
เอามาเต้นฉันจะเล่นไปจะเต้นไป
ป้าชุดใหม่ อืม แม่แบวมากลูก นี่หมุนหมุนหมุน น่ารักแง่พี่น้อง น่ารักมาก ไม่อยู่ไหน ไม่ไม่ไม่รีบไปเอาไม้ก่อน พี่หลาตาหาแห้งค่ะ ตาชุดใหม่